นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 14 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันโกน ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อน <coughs> เสียบโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบอลเงินทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับขออภัยฮะโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนขอรักขังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลข3เลข7และเลข5 Mindset วันนี้ ท่านพุทธทาสภิกขุสอนไว้ว่าการให้อภัยแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่การให้อภัยสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ